บรรจุกระสุนนัดแรก จัดไปแบบนี้ คัดปลอก นัดที่สองจัดไปแบบนี้เลย คัดปลอก นัดที่สามจัดไป คัดปลอก นัดที่สี่จัดไป คัดปลอก สวัสดีครับ วันนี้พี่เล็กมีของเล่นใหม่จะมารีวิวให้ดูกันอีกแล้ว จะเป็นปืนนี่เลยครับปืน M416 ตัวนี้จะเป็นแบบมินิ ขออนุญาตแจ้งก่อนนะครับสำหรับใครที่ CF ปืนของเล่นจากพี่เล็กไป ก็จะมีสติกเกอร์เลขามีดแถมไปให้ด้วยนะครับ1แผ่นต่อ1กล่องรายละเอียดคร่าวๆก็แบบนี้เลยครับ หลังจากที่ประกอบเสร็จแล้วนะครับ โอ้โห สวยงามดุดัน ด้านนี้ก็เป็นแบบนี้เลยครับนี่โอ้โหนะครับผมนี่ อุปกรณ์ที่แถมไปในกล่องมีทั้งหมดแบบนี้เลยนะครับ พร้อมเล่นพร้อมติดตั้งแบบนี้เลยนี่ครับเขาจะมียิงตัวหนังสือมาเลยครับ M416 สำหรับปืน M416 นี้เป็นปืนยอดนิยมนี่ครับมีรางให้ติดอุปกรณ์เสริมได้ครับผมอยากจะติดไฟฉายอยากจะติด dot ติดเลเซอร์ได้หมดเลยครับนี่ครับมีรางให้ติดอุปกรณ์รอบด้านเลยนะครับผมศูนย์หน้าแบบพับเก็บได้ หรือถ้าเราไม่ติด scope เราก็ดึงศูนย์หน้าขึ้นมาแบบนี้เลยครับนี่ประมาณนี้เลย ถ้าเราไม่ใช้เราก็พับเก็บไว้ครับนี่แบบนี้ ส่วนศูนย์หลังตัวนี้เขา fix ตายตัวมาเลยนะครับไม่สามารถเลื่อนหรือถอดไปไหนได้ พวกตัวที่ปรับโหมดการยิงอะไรนี้ปรับไม่ได้เลยนะครับเพราะว่ารุ่นนี้มันใช้ง่ายนะครับเราแค่ชักยิงทีละนัด และที่สำคัญมันเจ๋งตรงนี้ครับมันสามารถคัดปลอกได้อารมณ์ feel คล้ายของจริงเลย body และวัสดุทั้งหมดเนี่ยเป็นพลาสติกนะครับผมส่วนพานท้ายตัวนี้เขาก็ fix ตายตัวมานะครับไม่สามารถปรับยืดหดได้สำหรับพี่เล็กตัวใหญ่ๆก็ประมาณนี้เลย รุ่นมินิตัวนี้มีเข้ามาให้เลือกทั้งหมด3สีด้วยกันนะครับสีแรกก็คือสีดำตัวนี้เลย สีที่2ก็เป็นสีแบบนี้นะครับสีแดงดำโอ้โหพี่เรียกว่าสีแดงนี่ก็สวยนะทุกคนนะโอ้โหนี่ครับแบบนี้เลยอีกด้านหนึ่งครับสีแดงดำแล้วอีกสีหนึ่งก็จะเป็นสีบอลดำแบบนี้เลยครับนี่โอ้โหสวยงามเช่นเดียวกันนะครับอีกด้านหนึ่งก็เป็นแบบนี้ครับนี่ครับโอ้โหเท่มากๆเลยน้ำหนักปืนเปล่าตอนที่ยังไม่ได้บรรจุกระสุนนะครับอยู่ที่330 กรัมก็ประมาณ3ขีดนิดๆเองความยาวรวมทั้งหมดนะครับเมื่อใส่ปลอกเก็บเสียงวัดตั้งแต่ปากกระบอกตรงนี้จนมาถึงพานท้ายอยู่ที่ประมาณ65 เซนวิธีการเล่นก็ไม่ยากนะครับเอาหัวกระสุนโฟมใส่เข้าไปในปลอกนะครับแบบนี้เลยแล้วก็บรรจุเข้าแมกกาซีน1แม็กบรรจุได้5นัดแล้วก็ใส่ตัวปืนเลยครับบรรจุแบบนี้เลยอย่างที่พี่เล็กบอกครับรุ่นนี้เป็นรุ่นที่เล่นง่ายมากๆเลยไม่มีระบบอะไรซับซ้อนระบบการเล่นนะครับก็คือต้องชักยิงทีละนัดแต่มันจะได้อารมณ์ feel ในการคัดปลอกทดสอบการคัดปลอกครับ1 2 3 4 5โอ้โหเรียบร้อยเลยเวลาเล่นบางครั้งนะผมสำหรับปืนที่มีการคัดปลอกสมจริงแบบนี้ได้มันก็อาจจะเกิดการติดขัดบ้างกระสุนแจมบ้างหรือคาบปลอกบ้างถือว่าไม่เป็นเรื่องที่ผิดปกติแต่อย่างใดนะครับแม้แต่ปืนจริงก็ยังเกิดอาการแบบนี้ได้เลยก็จะมาในกล่องกระดาษแบบนี้เลยนะครับผมประมาณนี้เลยนี่โอ้โห ด้านหน้าและด้านหลัง ในกล่องก็จะมีตัวปืน แล้วก็มี scope มาให้ด้วย scope นี่สามารถส่องได้จริง มีเลนส์อยู่ด้านใน ส่วนพวกปรับสูงต่ำซ้ายขวานี่เขาทำหลอกมาเฉยนะครับ แล้วก็มีหัวกระสุนโฟมมาให้ 10 นัด แล้วก็มีปลอกกระสุนมาให้ 8 ปลอกเป็นปลอกพลาสติกแบบนี้ มันก็อาจจะหลุดจากแผงบ้างนะอย่าไปซีเรียสนะครับทุกคน ขอให้มันครบ 8 ปลอก เป็นปลอกพลาสติกแบบนี้เลยครับผมแบบนี้เลย แล้วก็มีท่อเก็บเสียงจำลองมาให้ครับแบบนี้นะครับผมนี่แบบนี้เลย มี grip มือหน้ามาให้ มีสายสะพาย มี magazine นี่ครับกระสุนโฟมแบบนี้เลย มีไปให้ทั้งหมด 10 นัดนะครับแบบหัวธรรมดาแบบนี้ 5 นัด และหัวจุ๊บดูกระจก 5 นัด ระยะยิงไกลสำหรับรุ่นนี้ก็อยู่ที่ประมาณ 10 กว่าเมตรนะครับ ตามที่เคยบอกนะครับเวลาที่โดนตัวมันก็จะประมาณว่าจึ๊กจึ๊กเท่านั้นเอง ขอแค่ไม่เล็งใส่หน้าใส่ตากันนะครับ วิธีการเล่นก็เอาใส่ในปลอกแบบนี้เลยครับหัวกระสุนโฟมใส่ปลอกกดเข้าไปให้สุดแบบนี้เลย วิธีการประกอบนะครับสำหรับรุ่นนี้ scope มันไม่ได้มีตัวปรับล็อกอะไรนะครับเราก็ใส่ให้ตรงรางของเขาครับแล้วก็เลื่อนเอาตามตำแหน่งที่เราต้องการเลยครับชอบแบบไหนก็จัดไป grip มือหน้าก็เช่นเดียวกันครับเราก็ใส่ให้ตรงรางของเขานะผมแล้วเราก็เลื่อนเอาตามตำแหน่งที่เราต้องการครับท่อเก็บเสียงนะครับเราก็หมุนใส่เข้าไปได้เลยครับผมนี่ส่วนแล้วก็หมุนหมุนหมุนเข้าไปแบบนี้เลย magazine รุ่นนี้สามารถบรรจุได้ 5 นัดนะครับเราก็เอากระสุนใส่เข้าไปเลยครับ1 นัด 2 3 4 5 นัดบรรจุแค่นี้เองครับเรียบร้อยแล้วสำหรับวิธีการประกอบง่ายมากๆเลยครับส่วนสายสะพายพี่เล็กขออนุญาตไม่ใส่นะผมวันนี้ฝนตกทดสอบยิงมันในบ้านนี่แหละและก็ยิงใกล้ๆเลยแต่ทดสอบการยิงแก้วกระดาษให้ดูกันนะครับเอาไว้ยิงในบ้านสนุกสนานขำๆกันนะครับทุกคน5 นัดบรรจุ กระสุนนัดแรก จัดไปแบบนี้ขัดปอก นัดที่2จัดไปแบบนี้เลย ขัดปอกนัดที่3จัดไป ขัดปอก นัดที่4จัดไป ขัดปอก นัดที่5จัดปุยแบบนี้เลยขัดปอกโอ้โหเรียบร้อยไม่มีปัญหาเลยทุกคน เคลียร์สำหรับรุ่นนี้ก็ถือว่าเล่นง่ายยิงดียิงสนุกยิงมันดีนะทุกคนไม่ได้มีระบบซับซ้อนอะไรมากมายเลยเน้นย้ำนะครับว่าไม่ว่ามันจะยิงแรงหรือไม่แรงยังไงอย่าไปเล็งใส่หน้าใส่ตากันนะครับให้พึงระลึกถึงกฎความปลอดภัยไว้ทุกครั้งนะครับไม่ว่าจะเป็นปืนจริงหรือปืนของเล่นก็จะมีให้เลือกกันทั้งหมด3สีนะครับก็จะเป็นสีดำแบบนี้เลยครับผมแบบนี้แล้วก็เป็นสีบรอนเทานะครับบรอนดำนะครับตัวนี้ขออนุญาตเรียกว่าบรอนดำนะผมแล้วก็สีแดงดำนะครับแบบนี้เลยส่วนใครชอบสีอะไรนั้นก็เลือกเอาตามใจชอบเลยนะครับส่วนคลิปหน้าพี่เล็กจะมีของเล่นอะไรมารีวิวให้ดูกันอีกอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับสวัสดีครับทุกคน โอ้โห สุดยอดเลย